ที่ด้านหลังจะมีที่สำหรับเติมน้ำก็คือตรงนี้ทำการปลดล็อกแล้วดึงออกมาแบบนี้ จากนั้นใส่กระปุกเจลเย็นเข้าไป เติมน้ำเข้าไปให้เต็มถึงขีดแม็กนะครับ เมื่อเต็มแล้วดันถาดเติมน้ำเข้า หมุนตัวล็อกลง เสียบปลั๊กไฟ แล้วใช้งานเครื่องได้เลยครับ สามารถปรับระดับความแรงของลมได้ 3 ระดับนะครับ และมาดูการทำงานของปุ่ม Cool Mode หรือว่าปุ่มปรับความเย็นปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้คือที่เติมน้ำแข็งนะครับ และตัวนี้คือตัวกรองน้ำแข็ง เมื่อเรากดปุ่มปรับความเย็นนะครับ ก็คือปุ่มนี้ น้ำที่ด้านล่างนะครับก็จะถูกดูดขึ้นมาด้านบนล้นลงตรงนี้ และเมื่อเราปิดนะครับ น้ำก็จะไม่ถูกดูดขึ้นมานะครับ สามารถเติมน้ำแข็งได้เลยนะครับ น้ำแข็งจะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แบบเป็นก้อนหรือว่าเป็นละเอียดนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มให้เครื่องทำงาน น้ำก็จะถูกดูดขึ้นมาผ่านน้ำแข็ง ไหลลงตรงท่อตรงนี้นะครับ จากนั้นปิดฝาลง และปุ่มนี้คือปุ่มสวิง เมื่อเรากด1ครั้ง ลมจะส่ายไปทางซ้ายและทางขวา ถ้าต้องการล็อกลมให้ตรงกับตัวเราให้กดลงอีก1ครั้งนะครับ และวิธีปิดเครื่องให้กดปุ่มนี้1ครั้ง จากนั้นถอดปลั๊กไฟ ง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งานพัดลมไอเย็นหรือพัดลมแอร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ